บ้านที่เชียงใหม่ของณิชาค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราวของสาวณิชา ณัฏฐณิชานะคะ กับล่าสุดนี้ค่ะ ทางทีมงานเองก็ได้มีโอกาสเก็บข้อมูลของสาวณิชาที่มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ออกมาเผยภาพอัลตร้าซาวน์จะเป็นอะไรมาติดตามกัน ต้อนรับสมาชิกเพิ่มใหม่อีกหนึ่งคนแล้วนะคะสำหรับณิชา ตอนนี้เป็นที่รู้กันดีค่ะว่าณิชากับพระเอกหนุ่มนั้นก็ตัวติดกันค่อนข้างจะเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยละค่ะ แต่เรื่องราววันนี้ที่เราจะพูดถึงนั้นก็คือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีสำหรับสาวณิชาและครอบครัวมากๆ โดยสาวณิชานั้นนะคะก็ถูกชักชวนให้ก้าวเข้าสู่วงการจากพี่ธนินค่ะ จนได้มาอยู่ในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เป็นที่ทราบดีว่าเธอนั้นก็กำลังคบหาดูใจกับโตโน่นะคะตอนนี้เองก็โลกเป็นสีชมพูค่อนข้างมากเลยแล้วค่ะ โดยสาวคนสนิทของโตโน่มักจะมีภาพและคลิปน่ารักออกมาให้ได้เห็นกัน ค่อนข้างยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรักพอสมควร รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเวลาที่รู้สึกดีกับใครเนี่ยมันช่วยได้ และแม้จะดูคลั่งรักขนาดไหน แต่ถ้าถามถึงสถานะทั้งคู่ก็ยังตอบว่า คือใช้สถานะแฟนยังไม่ได้นะ เธอยังขอให้เป็นสถานะคนที่เรารู้สึกดีและรู้สึกชอบที่จะอยู่ด้วย ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ใครจะให้เป็นอะไรก็ได้ เพราะเราไม่ได้มานั่งนิยามกันเองเหมือนกัน เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ กับล่าสุดเรื่องราวนี้เป็นข่าวดีค่ะ สาวณิชา ณัฏฐณิชาออกมาอวดภาพอัลตร้าซาวน์ประกาศข่าวดีว่า น้องหมาตอนนี้มีสมาชิกใหม่แล้วเลยค่ะ โตโน่เองก็สุดยินดีร่วมคอมเมนต์ โดยณิชาเองก็ได้โพสต์ภาพและระบุข้อความว่า Congrats to น้องย่า ปีใหม่ปีนี้แพลนมาแล้วแหละ เพราะกำหนดคลอดวันที่ หนึ่งถึงสาม มกราคม ไม่ต้องไปกลัวแล้ว ตื่นเต้นกับของขวัญปีใหม่ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนในวงการและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ซึ่งสมาชิกใหม่ของน้องหมาสุดรักตัวที่สาวณิชานั้นรักมากที่สุด นั่นก็คือเป็นตัวที่หนุ่มโตโน่เคยซื้อให้เป็นของขวัญ ดูเหมือนว่าไม่นานเกินรอคงจะได้เห็นข่าวดี และข่าวต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างที่ใจแฟนๆรอแน่นอนค่ะ เป็นความรักที่น่ารักจริงๆ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ